น้าตาของหมี่เรา หมี่กะทิเรา สีสันเป็นตากินแรงเนาะ ฉ่ำๆเลย กับปิ้งโปยพร้อม
ดี มื้อนี้มากินหมี่กะทินำกันเด้อ
งั้นก็กินให้อิ่มล่ะ ต้องการอะไรก็สั่งเพิ่มได้
อ่า เริ่มแกะเลย มากินหมี่กะทินำน้องๆเด้อ น้องแป้งแล้วก็น้องพามีตามเคย มีกะทิอาหารแบบง่ายๆ ตอนเพลเฮามื้อนี้เนาะ ชีวิตประจำวันของน้องๆ อาหารเช้า อาหารเที่ยง อาหารแลง
ไอ้อย่าพึ่งสิ ต้องกินคู่กับสาหร่ายจาบัน เพราะสาหร่ายจาบันกินกับอะไรก็อร่อย
สาหร่ายจาบันอะกินกับอะไรก็อร่อยจริงๆเนาะ
แล้วตอนเนี้ยเขามีโปรสองแถมหนึ่งอยู่นะอย่าลืมไปกดที่บ้านส้มล่ะ
ได้เลย เดี๋ยวไว้ฉันไปกดสั่ง ผมไม่ได้สั่งนะครับลุง
เมนูพิเศษ
น้องๆบ่มีถ้วยเนาะใส่จานเอาใส่ถาดเอา
เห็นว่าคิดถึงบ้านลุงเลยทำให้ฟรีไม่คิดตังค์
ขอบคุณนะคะคุณลุง หนูไม่ได้กินนานแล้วด้วย
อ่า สีสัน มีกะทิเป็นตาแซ่บเนาะน้องแป้ง
แซ่บ
อ่าน้องปะน้องแป้งเริ่มก่อน
สวัสดีปีใหม่นะคะลุงเอกลุงเอกไม่ได้ไปไหนหรอคะ
ไม่ได้ไปไหนหรอก เป็นห่วงไงนายมัน ไม่อยากให้อยู่คนเดียว แล้วหนูอ่ะกลับสุพรรณมาใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูเอาของฝากมาฝากลุงด้วยนะ
เป็นจั่งซี้
ไม่ต้องลำบากเลย แค่มากินร้านลุงบ่อยๆ ก็พอแล้ว
รับไว้เถอะค่ะลุง ลุงก็เหมือนญาติผู้ใหญ่ของหนูคนนึง เวลาพี่มากินนะลุงก็แถมโน่นแถมนี่ให้ตลอดเลย หนูก็เลยเอาของมาฝากค่ะ
ขอบใจนะหนู ขอให้เจริญเจริญล่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับคุณลุง ผมซื้อผลไม้มาฝากครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณลุง หนูซื้อขนมมาฝาก
สาวผู้เธอน้อยเนาะ
ขอบใจมากนะ แค่มาอุดหนุนลุงทุกวันก็ดีใจแล้ว
อันนี้สาวดงเห็นเด้อ บ้านดงเห็นเมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตผู้นี้แหละสาวอาจสะพร
หนูเต็มใจค่ะคุณลุงมาร้านลุงทีไรเหมือนได้กลับบ้านทุกทีเลย
สาวผู้ไทย ผู้ไทยหนองเดิ่นเนาะ มันเป็นอีเมืองหนึ่งเมืองผู้ไทยเมืองอาจสะพร แต่ว่าจัดอยู่ในแขวงสะหวันเดียวกัน
ไหนๆก็มาเยี่ยมลุงแล้ว วันนี้อยากทานอะไรล่ะ เดี๋ยวลุงทำให้สุดฝีมือเลย
พ่อเอาเงินหน่อย
เป็นไงน้องแป้ง
แซ่บ
รสชาติเป็นอะไร
มาแล้วไอตัวรำคาญ
รสชาติ บ่เผ็ด โนโน่
โนโน่หวานกลมกล่อมอยู่บ่
เดี๋ยวพวกหนูไปนั่งรอก่อนนะ
บ่หวาน
พอดีเนาะพอดีแซ่บเนาะพอดีหอมพอดีหอมกะทิแม่นบ่
เร็วดิพ่อ ขอเงินหน่อย
นี่บีบมะนาวลงไปอีก
เอา นำ
ยังไม่ได้ขายของเลย
เพิ่ม ความอรรถรส
เช้าก็ให้ไปแล้วไง
อย่าพูดมากนะพ่อ เอามาเร็ว
อะน้องพามีเริ่มบัดนี้
อันนี้ขอนะ
นี่ลูกลุงเขายังไม่หางานทำอีกเหรอ
ตอนเลิศซ้ำๆเลยน้องพามี
มันเคยทำนะแต่ตอนนี้ออกมาแล้ว
ไปได้น้องพามี
พ่อ
แซ่บ
ขอตังค์หน่อยดิ
แซ่บเนาะ
รอพ่อขายเสร็จก่อนได้ไหม
สีสันเบิ่งสีสันก็รู้แล้วเนาะว่าแซ่บ
ไม่ได้ ผมจะเอาตอนนี้ ถ้าพ่อไม่ให้ผมนะ ผมจะพังร้านให้ดูเลย
นายใครอยู่พูดอะไรแบบนั้น
งั้นพ่อก็เอาเงิน
การมาเพชรโซ่ดูน้องแป้ง
สมัคร
การมาเพชรคุยกะปิเนี่ยเอา
สมัครเอาเพจเนี้ย
หึ
ลุงคะ ลูกลุงเรียนจบนานแล้วไม่ใช่เหรอทำไมยังไม่ทำงานอีกอะ
เพชรฮาวเลยเอา
มันก็ออกไปหางานอยู่นะ
สมัครโลด
แต่ไม่มีที่ไหนรับมันสักที
งั้น
สมัครนะ
มาทำงานที่โรงงานหนูไหมคะเขารับคนอยู่
โอกาสโซ่ได้ผัดบ่เอาไป
จริงเหรอ เดี๋ยวลุงให้มันไปสมัคร
มาได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูฝากให้เอง
น้องพามีกินเผ็ดได้เนาะน้องแป้งก็กินเผ็ดได้อยู่
นี่แกเข้าไปห้องทำงานฉันทำไม
จักหน่อยเฮอน้องพามีโซ่กินเผ็ดให้เบิ่ง
สมัครโลด
นี่แกขโมยเงินฉันเหรอ
ทำงานได้ไม่กี่วันจะเป็นขโมยละ
เผ็ดฮาวเนาะคันคันข้าวปุ้นแล้วมักเผ็ดอันดิบ
เกิดอะไรขึ้นคะ ก็เด็กฝากเธอไง
คันมีกะทิแหละ ส่วนหลายเขาจะ
คืนให้มัน
อันทอดมะเผ็ดฮาวคือกัน
มันไม่ขายโรงงานฉันเลยเหรอ
เด้ หน้าตาหน้าตามีเฮาแบบฉ่ำๆเลยเป็นตาแซ่บบ่พ่อแม่พี่น้องนี่มากินนำกันเด้อสบายเนาะน้องๆ
นี่ลุง
กินง่ายอยู่ง่าย
รู้ไหม ทำแบบเนี้ยเสียชื่อหมด
พากินหยังก็กิน
อุตส่าห์เห็นว่าเป็นคนกันเองก็เลยฝากงานให้
เลี้ยงแบบง่ายๆสบายๆกินโมงใดก็ได้
แต่นี่อะไรฉันไปขโมยเงินเจ้าของโรงงาน ดีนะเขาไม่จับเข้าคุก
ลุงต้องขอโทษแทนลูกชายลุงด้วยนะ มันคงไม่ได้ตั้งใจ
กัดมาเพชรโซ่ดูน้องพามี
นี่หนูเห็นแก่ลุงนะคะ ก็เลยไปขอร้องเขาไม่ให้เอาเรื่องอะไร แต่ครั้งต่อไปอ่ะหนูคงช่วยลุงไม่ได้แล้ว
อ่าน้องพามีนี่กินมะเพ็ดเก่ง
ไม่เป็นไร แค่นี้หนูก็ช่วยลุงเยอะแล้ว เป็นเพราะคนของลุงเองที่ไม่ดี
คนงามมักแปลก
หน้าพ้อกันใหม่เด้
กันใหม่เด้อ
อ
ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจ
พวกเราแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป พบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
เออ ดีหลาย